ไฟบอกไฟทั้งหมด ไฟทั้งหมด ไปข้างหน้า
สิหน่อยจะม้วนซองแสบ
ไฟ
นั่นน่ะเสื้อติ๊บข้าวนะพอนิดหน่อยนะ
ต่อเอาดิ
ข้าวอุ่น
เอ้เบิร์ดไอ้คนเช้า กดที่ก่อน จะต้อง
เอาซ้อนมาหน่อยแอน เดี๋ยวนั่นซ้อน
หาแถวนั้นทั้งหา
มาเด้อมาเด้อ มาในจิ๋ว
ไปกินข้าวค่ะไปจิ๋ว
มาได้มาได้กับข้าวล่ะนี่เป็นโอนเลยบ่
ชัดเลย
มันอะไรอีกนะ
คนหลายแล้วกินรถ
จะมารถจะดุโอ้มองเฮาน่ะแพ้กับมองเฮา
บ้านอ่ะ
ขาเป็นแห้งเลย
เดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวเบิ่งกันเออ
ครับเก็บ
เดี๋ยวโทรหาไอ้หยก
ว่าเจ้ากินตะแรงมันดอกกินตะแรงกินแล้ว
มาตู้กับเขา
เรียกเขาไว้อยู่
โอ้ละใส่
เอากล้องเห็นหรอกันได้มั้ยนะ เอาก็จิ้มกล้องแดนอยู่
นี่กองมัน
เจ้ากินมานี่นะเอา
ต่อเน็ตจะบอกว่า
เอาเผ็ดปะ เผ็ดไม่ได้มีแมนข้าวหอมข้าวที่ซื้อมาก็มีแมน
เป็ดนี่บ่
อุ้ยจำมันกินไข่แล้ว เอามา ปลาอยู่
ลาไปก็มีได้
เอาไป
โอ้ยนั่งโทรศัพท์กันอยู่
โอ้ยก่อนรถ
ไปยม
เอาไหม
อยู่บ่
ไม่ใช่ลาไปก็ลืมให้เฮา
ดีนะเขาเลยดิ
เอา ข้าวมาส่งแม่อยู่ตะเหิน
หมกป่ามาแล้วเนี่ยนะ
หิวข้าวแห้งก็เลยมี
อันนี้
คนนึงคนใหญ่
แม่ไปกระสอบคนนี้
เด้
มันไม่ได้คว้าเบิร์ด
ที่แดงๆนะ
เอาเมนูกับข้าวเยอะนะคะ
เออ
ที่มีภาคีอยู่
อันนี้ลาไปอันนี้ไม่แก่
แม่
แล้วแกเราบอก
ไม่แก่แล้ว
เอามันนอนอยู่
ผักเป็ด
ลาเป็ด
นั่งกินข้าวน้ำเดียว
เบอร์เรามีมา
อ้าวหวนเอาเดี๋ยวเนาะ
แม่
เออจะจิ๋วมากแม่มันกินน้ำเดียว
มาแล้วมา
แม่จิ๋ว
ไม่แมนไม่ไม่แม่
มาเยอะเออแล้วมากิน
แมนเออเรามากินก้อนนะคะลุงน่ะ
พี่อาจารย์ไม่ได้เฮ้ยเนี่ยสลับเป็นเขา
โอเค
โต๊ะเพิงไม่รับเป็น
เอาพักมาที่นี่แค่ตัวเพิ่ม
ไม่ได้นั่นแหละกันเราไม่ให้น้องกัน เออ นั่นเราไปส่งมันจะ
เอ็ดบาปมันตีว่าเฮ้ยมันเฝ้าไฟเลยข้าวทิ้งยังไม่กินเลย
ไม่ต้องเท
จะไม่เพ่เอาให้มึงเลย
เดี๋ยวจะเรียกของ
มันหลายแล้วยังหันกันน่ะ
โอ้ยแม่
ผมไม่ไหวแล้ว แล้วลงมาของเรา
นี่นะประจำส่วนมันไฟ
อืมนั่นละ
แน่มัน ลงมาเลยจะไปเรียนเขาเลย
ไปซื้อเดิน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 เบิดเดินนี้ก็เบิดมา น้ำไม่เคยสามสี่แพ็ค
เจ้าลง แล้วนายหลังลงกันแล้วแล้ว โคตรแห้ง
เขาแรกวันละ300เขาแรกเขาลากไปสองคนแล้ว
โอ้ยจะมันเบียดเนาะ
มันต้องการความอบอุ่น
ปกติมันมีแต่มันนอนนี่นะมันนอนตอนรถกดหลายนะเนาะ มันจะมี
หมากำลังลูกอันนี้ไปให้เขากิน
มาแล้ว
เดินก็ได้เดี๋ยวเขามีความสุขประมาณ2 เดือนนะได้น้ำแข็ง
เนี่ยลงมา
เขาน้ำเมื่อเขามาเอาอย่างอื่นด้วย
เขาตั้งหน่วยเลย
ไปสารตู้นึง
ป้าหมายก็คือจะ
ที่ตาบาน
จากบ้าน
เขาทำมา
แม่นแม่นยังแม่แม่
แม่ก็ประมาณนะ
มาแม่มันคือข้าวแต่
ได้แม่กินก้อยเนาะค่ะแม่
แม่แม่แม่
เจอหน้ากล้องเลย
แล้วบอกว่า
ตั้งไปข้างหลังมา
ตั้งไว้หันหลังว่ะ นี่ด้าไปทางข้างก็ได้
ไม่นั่ง
เดี๋ยวไปหาขวดก่อน
ต้องแล้วมันมาทางนี้
โอ้
เอาเรื่องอะไร
มาเนี่ย
เออข้าวไม่กินข้าวแล้วก็แม่
ที่ไปเอาลานอยู่
โอ้
ถึงเวลาแล้ว
เออได้เวลาต้นน้ำเลย
ไปโรงเรียน9 โมง
9 โมงไปส่งเครื่องมาบ่
คือพวกไปเอายางโอ้ยเนาะ
แม่ยังกินข้าว
กูหมุนไปตัวนี้
คุณเอามาจง
มันขับรถไปเพราะรถส่งไว้ไปโน่นนี่บ้านสีเหลือง
รับเนาะ
เออ
มันเด็กว่าข้างหลัง
เอาอีแหละ
มันไม่พ่อ
เออ
อ่านสวัสดิ์ได้เลยอ่านสวัสดิ์ที่เนาะบ่จะจับกับวัดที่อ่านเนี่ยมันซักได้ซัก
เฮ้ยฝนมาแล้วโอ้ย เอ้ย อ่ะฝนเอ้ยช่วยดับไฟหน่อยติ
เอานะเขาก็เออ
เออ
ไปกูไปแอร์มันลา
เหม็นเอามันลงมาแห้งไปแต่ย่านเท่าไหร่
ขึ้นมาคาเลยแน่
เอาไปพินมาค่ะ อ้าววันนี้
รถพยางนี่นี่กูเจอรถเพื่อนพยางนะรถ
โอ้
ก็จะอามนะนะเขาประหยัด
โอ้ยพยางปลา
เหรอ
เมื่อคืนแห้งไปแต่แห้งก็ยังไม่แห้ง
โอ้ยมันจะลามันหนักเลย
อย่างเพื่อนอย่างเพื่อนคาเฟ่
คือจะกดตรงแห้ง
นั่นเพื่อนลูกพัดหรือมาคาไปร่วมช่วย
ก็มามาคอยก็จะมาข้าวมาไปมา
ก็พอดีได้โอกาสนะคะ ถ้าลุงป้าเที่ยวมาบ่อยๆ ก็เราก็จะได้พบปะนะคะ ได้กินข้าวนะคะร่วมพากินป่าร่วมถ้วยนะคะ นี่ หลังจากที่ ไปดับไฟเสร็จนะคะ ก็ มากินข้าวกัน มื้อบ่ายนะคะทุกคน
นี่นะ แม่นบอก ว่ามันงาม
หนังอยู่
แล้วเขาไม่ได้ก็เรา มันถอมัดซ้ำกับมีทองไม่ได้ไงซ้ำกับโอนอยู่บ้านค่ะ มันบอกโตไปโอนสมบัติ
มันหอมหรือเอากระเป๋า
มาสองคนเลย
เป็นมาว่า เบาหวานนะขนาดตั้งครรภ์แล้วมัน
เอากระเป๋าเลย
สำคัญนะหมอ
จ้อยมันหอมหรือเอากระเป๋า
ลูกก็เอาไปร้อง
กูบอกแล้ว
หมอเลย ไม่ให้อะไรก็ได้แล้วหมอ
รอลุ้นนะฝนจะมากับลุงป้าไหม
ก้อยนี่พี่ไหม ก้อยนี่ก็ได้ ยกข้าวตัวนี้
ป้าแตนเอาเขาอาจารย์ก่อนนะ
จานก็ไป
แอนเนี่ยอิ่มเลยเนาะ
จะมักน้ำจะมักข้าว
เขากินน้อยๆนะ
สมัครเขา
มันให้โลกมาเลย
มันตกก้อนขี้เมฆแล้วนี่นะมันมีพ่ออันนั้น
นอกก็ตามมาทุกวันตอนไฟ
ลมเตะ ลมเตะเข้ามาลอยลมเตะ ส่วนอย่างก็ตายแล้วเขาไม่ต่อแล้ว
เรียนแล้วพ่อจะบ้านแล้ว มา มาแล้วกินเนื้อ
เอาก็ใจทั้ง
ทู่ไม่เห็นทู่
เอาว่าเขาไม่ต้องออกมาเนี่ยแล้วมันก็ทำงานก็รับผมมา
มันแม่งกินแล้ว
บางไงสุดก็เพิ่มเบิ่ง
เอาว่าแม่งมันต้องกินเขา
ไปหลับไปหลับไปไปแทงไปเลย
มันเอามันหิวเขาเนี่ย
เออแบบเราอยู่เรื่องรถแบบแม่งมันกินเขากินข้าวพ่อเรากินแล้ว เนี่ยมันนอนเลย นอนเนี่ยแล้ว
คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ